ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่หน้างานเพชรบุรี มาเซ็นสัญญาสร้างบ้านอีกหนึ่งหลังนะครับผมในแบบบ้านน็อกดาวน์แบบ เอส เจ็ด นะครับผมกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันท์นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ของทางลูกค้านะครับผมก็เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงช่วงตรงนี้นะครับก็ตอนนี้สัญญาได้เซ็น เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ลูกค้าเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชม บริเวณพื้นที่โดยรอบก่อนนะครับผมลมแรงมากเลย โอเค อ่านี่นะครับผมตรงนี้จะเป็นพื้นที่โดยรวมของทางลูกค้านะครับก็บ้านลูกค้าก็ได้มีการทำการขุดสระขุดบ่อแล้วก็ปรับพื้นที่ปลูกต้นไม้ทำสวนไว้บ้างแล้วนะครับก็จะทำการปลูกบ้านนะครับตรงบริเวณตรงด้านนี้นะครับผมวันนี้มาดูงานก็เอาไอ้สองตัวแสบมาด้วย มาวิ่งมาวิ่งวิ่งมาเร็ว
นี่
วิ่งมา
สี่สิบห้า
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
จากทีมงานอะไร
ทีมงานสอนสุนัขการช่าง
สอสุขนันอะไร
สุนัขการช่าง
โอเควันนี้มาทำอะไรกันเนี่ย
มาวิ่งเล่น
วิ่งเล่นโอเคไปเล่นกันต่อคุณพ่อขอถ่ายงานก่อนนะคะ อ่าครับผมตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เราจะทำการปลูกบ้านให้กับทางลูกค้านะครับผมก็แบบบ้านจะเป็นทรงนี้เลยนะครับเมื่อปลูกสร้างเสร็จแล้วนะโอ้ยเดี๋ยวนะครับ ลมจะแรงสักนิดนึงนี่คือแบบบ้านนะครับผมก็คือจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับปลูกเสร็จมาปุ๊บจะอยู่ทรงนี้เลย
ผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้างานเพชรบุรีนะครับผมก็มีจังหวะว่างงานพอดีครับก็เลยโฉบมาเพื่อตีผังนะครับแล้วก็ mark ตำแหน่งเพื่อที่จะกดเสาเข็มให้กับบ้านลูกค้านะครับผมบ้านลูกค้าหลังนี้ เป็นแบบโมเดลตัวนี้ครับ อ่ะนี่นะครับผมก็เดี๋ยวรายละเอียด นะครับเรื่องขนาดตัวบ้านแล้วก็ราคาก็รบกวนเพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ YouTube สอสุขนันท์การช่างนะครับผมก็ตอนนี้ผมได้ทำการมาร์กตำแหน่งทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วนะแล้วเดี๋ยวจะ เอาไอ้เปียกคู่ใจตัวนี้นะครับ เจาะดินเพื่อเตรียมที่จะกดเสาเข็มนะครับผม โอเคนั่นเดี๋ยวยังไงตอนนี้เดี๋ยวผมเตรียมของเตรียมเครื่องมือให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตคลิปความคืบหน้ากันอีกทีครับผม นู่นป้า ป้าเอ๋ยคุณโอ๊คเขาช่วยตักน้ำให้ <laughs> ครับผมก็ตอนนี้นะครับเจาะ หลุมเพื่อเอาไว้กดเสาเข็ม ไอ สิบห้า ยาวสามเมตรนะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมดสิบแปดต้นนะครับผมของบ้านน็อกดาวน์หลังนี้นะครับผมก็โดยใช้ สว่านไฮดรอลิกนะครับซึ่ง พ่อเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับผมตัวนี้นะครับไปซื้อจากร้านของเก่ามาปะแปะแปะแปะทำมีของใหม่เอี่ยมมีอันเดียวครับคือ ดอกสว่านตัวนี้ครับซื้อที่ไทยวัสดุนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเสาเข็มมารอที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมปอกส้วมนะครับก็เดี๋ยวเราจะทำการขุดแล้วก็กดเข็มกดเข็มเสร็จแล้วก็จะวางปอกส้วมตรงบริเวณด้านหลังตรงนู้นซึ่งเป็นห้องน้ำนะครับผมก็ ตอนนี้หน้างานนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับหลังจากที่มาตอนเช้าแล้วก็มาตีผังตีอะไรเสร็จสับไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ มาลุยกันต่อพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเข้ามากดเข็มก็อย่าลืมนะครับผมดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันท์ทีมงานสอสุขนันท์การช่างด้วยนะครับผมถ้าว่าไงวันนี้ลากลับก่อนสวัสดีครับ อ่ะครับผมโอเคครับก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับเราได้ทำการเอาสว่านเจาะดินนะครับเจาะรูเพื่อเตรียมที่จะกดเสาเข็ม ไอ สิบห้า สามเมตรนะครับผมแต่ว่าในสัญญาจริงๆของแบบบ้านหลังนี้นะครับเราทำไว้เพียงแค่เข็มหกเหลี่ยมหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งต้นต่อหนึ่งเสาต่อหม้อนะครับแต่ว่าทีนี้ลูกค้ามีความประสงค์เพิ่มเติมนะครับผมเพิ่มเติมก็คือจะ ให้ลงเป็นเข็ม ไอ สามเมตรนะครับเพราะว่าลูกค้าถมดินขึ้นมาสูงประมาณสองเมตรนะครับต้องการให้ถึงดินเดิมหน่อยก็เลยจะต้องใช้เข็มเป็นตัวเข็ม ไอ สามเมตรนะครับก็ตัวนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับผมก็ตัวนี้ก็นอกเหนือนะครับแต่ว่าในรายการของเราจริงๆที่มีให้ลูกค้าเลยก็คือจะเป็นเข็ม หกเหลี่ยมหนึ่งเมตรนะครับ เสาบ้านหลังนี้จะมีเสาทั้งหมดสิบแปดต้นก็คือ เป็นเสาที่รวมสำหรับรับหลังคาโรงจอดรถด้านหน้าคู่นี้ด้วยนะครับครับตัวนี้ด้วยนะครับผมก็เลยจะมีทั้งหมดสิบแปดต้นนะครับผมก็เช้านี้มาถึงกันแล้วนะครับสองคนกับแฟนก็เดี๋ยวเตรียมที่จะเอาแมคโครนะครับแล้วก็กดเข็มลงไป ก็เดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตความคืบหน้าตอนที่ผมเอาแมคโครกดเข็มกันครับ ครับผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ตั้งแต่เช้า <coughs> มาก็คือยังไม่มีเสาเข็มปักนะครับผมก็ เมื่อวานนี้เราขุดไปประมาณเมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบแล้วก็เข็มเป็นเข็มสามเมตรก็กระทุ้งลงไปได้ประมาณห้าสิบเซนแล้วก็ไม่สามารถตอกลงแล้วนะครับผมจะสังเกตได้จากหัวเสาเข็มนะครับจะระเบิดหมดเลยนะเพราะว่า กระแทกจนเต็มที่นะครับผม กดไม่ลงเลยก็จะเหลืออยู่ประมาณเมตรนะครับผม เหลือประมาณเมตรก็เท่ากับว่าตอนนี้ปักเข็มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วางบ่อส้วมนะครับเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรสี่ปลอกนะครับแล้วก็ น้ำน้ำอาบน้ำใช้น้ำล้างจานจะอยู่อีกตรงนี้อีกอีกชุดหนึ่งก็คืออีกสี่ปลอกนะครับผม <coughs> เราจะแยกกันทั้งสองฝั่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวบริเวณตรงด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำที่ตั้ง แท้งน้ำตรงนี้ครับก็ตรงนี้เป็นเพิ่มเติมมาเดี๋ยว ลงที่หลังนะครับผมก็ตอนนี้ทำเป็นเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราจะทำการตัดเสาเข็มออกแล้วก็ทำ footing เป็นงานต่อไปนะครับผมทางไงวันนี้ก็ หน้างานนี้ก็เพียงพอประมาณเท่านี้ครับก็ยังไงก็ช่างวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโอ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะที่มาช่วยช่วยตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยนะครับผมเมื่อวานก็ช่วยทั้งวันเลยนะครับเจ้าของบ้านที่ไหนมีลงมาช่วยทำงานด้วยนะครับผม อ่ะโอเคทางไงวันนี้เดี๋ยวเคลียร์งานแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูอัปเดตความคืบหน้าหน้างานอย่างอื่นเพิ่มเติมกันครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานสอสุขนันท์การช่างกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันท์นะครับผมกับแบบบ้านหลังนี้ที่ในโมเดลที่มีชื่อว่า เอส เจ็ด นะครับเอ้ย เอส หก นะครับผม เอส เจ็ด จะเป็นของบ้านพี่ออสนะครับผมก็ อันนี้นะครับผมหลังจากที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพ่อกับน้องชายนะครับแล้วก็หลานๆมาช่วยกันทำการตัดเข็มนะครับก็จะเห็นได้จากก็ตัดเข็มไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะทำการปรับถางพื้นที่เพื่อให้เรียบให้ได้ในตำแหน่งของตูด footing ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเอาแบบของ footing มาตั้งนะครับตั้งเสร็จแล้วเทคอนกรีตเทคอนกรีตเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะ ตั้งเสา หน้าห้านะครับเป็นเสาสำเร็จรูปนะครับเป็นเสาตีนช้างความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรนะครับ ก็พอดีตอนนี้เพิ่งมาถึงนะครับผม อ่ะโอเคถ้าไงเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวเตรียมของเตรียมเครื่องมือกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งตอน ปรับพื้นที่ไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ถาก footing เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดสิบแปดหลุมนะครับตอนนี้ก็คือมาถากกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ อ่ะมาอธิบายทีละจุดทีละเคสนะครับผมตรงสองจุดตรงนี้ที่เห็นเสาเข็มตัวนี้นะครับตัวนี้กับตัวนี้จะเป็น กระเป๋าที่ยื่นมาเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สามนะครับวนไปถึงนู่นครับหนึ่ง สอง สามตัวนี้จะเป็นโซนของตัวบ้านนะครับขนาดสี่เมตรคูณหกเมตรนะครับ <coughs> footing ของเรามีขนาดแปดสิบคูณแปดสิบหนายี่สิบเซนนะครับแล้วก็ใช้เหล็กข้ออ้อยสิบสองมิลนะครับถักระยะแปดสิบ แปดสิบเอ้ยยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบทั้งหมดนะครับผม อ่ะส่วนตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้จะเป็นโซนของระเบียงระเบียงจะมีแค่แค่ตามเสาเข็มตัวนี้นะครับมาถึงนี่แต่ว่าเสาตรงนู้นจะเป็นเสาของหลังคาระเบียงนะครับผม อ่าโอเคเดินถัดต่อไปนะครับผมหลังจากที่หลังจากเสาต้นนี้ไปจนถึงเสาต้นนั้นเสาต้นนั้นต้นนี้จะเป็นหลังคาของโรงจอดรถนะครับ ก็ขุดปรับพื้น footing เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยว เตรียมเอาแบบ footing มาลงนะครับผมก็เป็นอันเสร็จ งานทั้งหมดสิบแปดหลุมนะครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเราไป รอรอบหน้าเอาแบบ footing มาลงกันนะครับผมถ้าไงวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ Facebook YouTube สอสุขนันท์การช่างวันนี้ลากลับก่อนสวัสดีครับ โอเคครับผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับงานเช้านี้ก็คือมาขุด footing นะครับมาช่วงเช้ามากับไอ้เปียกนะครับผมแล้วก็มากับแฟนนะครับผม ก็ footing ทั้งหมด สิบแปด หลุมนะครับของบ้านน็อกดาวน์ในแบบโมเดล เอส หก นะครับ ก็ <laughs> เหนื่อย นะครับผมหลุมนี้นะครับผมหลุมนี้จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับแล้วก็โซนตรงนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็นของตัวบ้าน มีโซนระเบียงแล้วก็โซนของโรงจอดรถนะครับผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ โหแดดวันนี้สุดยอดนะครับแต่ว่าเป็นแดดที่มีลม ลมอะไรอะลมลมหนาวนะครับหน่อยๆแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนนะครับ แล้วก็มีงานเพิ่มเติมนิดหน่อยก็คือทางคุณพี่เจ้าของบ้านขอให้ช่วยวางสะพานข้ามข้ามคลองไส้ไก่นะโหเป็นงานสวยมากก็คือใช้ ไอบีมคานไอบีมนะครับ เป็นคอนกรีตทำเป็นสะพานข้ามนะครับ นี่นี่ก็เลยใช้ไอ้เปียกเป็นตัวทำนะครับผมก็เท่มากเลยนะผมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ